สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง p a s s City Review นะคะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ร้าน Go Cafe นะคะ
ร้านนะคะตั้งอยู่ที่ 363 ถนนฉัตรชัย ตำบลสบตุ๋ย อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางนะคะ
เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอเคาน์เตอร์ สามารถสั่งเครื่องดื่มและขนมมาทานได้ค่ะ ภายในร้านก็จะมีที่นั่งมากมาย สามารถเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศข้างๆร้านนะคะ ก็สามารถมานั่งชิลๆหรือมาถ่ายรูปกันได้นะคะ
และโซนนี้ก็จะเป็นที่นั่งข้างนอกของร้านนะคะ
EP นี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อน EP หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ รอติดตามชมได้เลยค่ะ บ๊ายบาย